สวัสดีค่ะ อาจารย์ Wipawan สุขสมัยค่ะ ในวันนี้ก็จะมาพูดถึงเนื้อหาในบทที่2นะคะ ในส่วนของต้นทุนการผลิตและการบัญชี สินค้าคงเหลือนะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการสะสมข้อมูลต้นทุนนะคะ เรามาเริ่มเลยนะคะ ในส่วนของหัวข้อวันนี้ก็จะมีในส่วนของต้นทุนการผลิตนะคะ การบัญชี ต้นทุนการผลิตนะคะ แล้วก็ในส่วนของแบบฝึกหัด ค่ะ ในการบัญชีต้นทุนการผลิตหรือการคำนวณต้นทุนการผลิตสินค้าของกิจการอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะมีการเก็บข้อมูลในส่วนของวัตถุดิบที่ใช้ในกระบวนการผลิตนะคะ หรือจะเป็นชิ้นส่วนต่างๆที่เอามาใช้ในกระบวนการผลิตนะคะ การเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับต้นทุนของการผลิตไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบทางตรง ค่าแรงงานทางตรง และก็ค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะถูกสะสมไว้ใน งบต้นทุนการผลิตนะคะ ก็คือเป็นการสะสมข้อมูลของวัตถุดิบต่างๆที่ใช้ในกระบวนการผลิตทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เมื่อผลิตสินค้าเสร็จสินค้าเหล่านั้นก็จะกลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปพร้อมที่จะจำหน่ายในขั้นตอนต่อไป ในงบต้นทุนการผลิตเนี่ยก็จะมีอยู่องค์ประกอบนะคะของงบต้นทุนอยู่3องค์ประกอบหลักๆนะคะ ก็จะมีวัตถุดิบทางตรง ค่าแรงงานทางตรง แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการผลิต ซึ่งรายการทั้งหมดเนี้ยเราสามารถที่จะจัดประเภทมันตามลักษณะของ การ ผันแปรหรือการเข้าสู่กระบวนการผลิตนะคะ ในส่วนของวัตถุดิบและค่าแรงงานทางตรงเนี่ยเราถือว่าเป็นการแปรสภาพขั้นต้นของตัววัตถุดิบนะคะให้กลายเป็นสินค้าสำเร็จรูป เราจะเรียกข้อมูลต้นทุนตัวนี้ว่าต้นทุนขั้นต้น ในส่วนของค่าแรงงานทางตรงและค่าใช้จ่ายในการผลิต ซึ่งเป็นข้อมูลในส่วนของ การแปรสภาพวัตถุดิบให้กลายเป็นสินค้า เราจะเรียกต้นทุนตัวนี้ว่าต้นทุนแปรสภาพนะคะ ค่ะ วงจรต้นทุนที่เราเห็นนะคะในภาพนะคะที่ ได้นำเสนอไว้ก็จะเป็นในส่วนของกระบวนการนะคะ กระบวนการผลิตนะคะที่มีการจัดสรรข้อมูลต้นทุนเข้าไปสู่กระบวนการผลิต เริ่มต้นตั้งแต่ในเรื่องของการจัดหาวัตถุดิบมานะคะ มาเพื่อใช้ในการผลิตนะคะ แล้วก็ วัตถุดิบเหล่านั้นถูกเข้า สู่กระบวนการผลิตนะคะเราก็จะมีการเก็บข้อมูลนะคะในส่วนของวัตถุดิบค่าแรงงานและค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะคะที่เกี่ยวข้องกับการผลิตนะคะถูกโอนเข้ามาอยู่ในรูปของงานระหว่างทำเมื่องานระหว่างทำตัวใดที่ผลิตเสร็จเรียบร้อยก็จะถูกนะคะโอนไปเป็นสินค้าสำเร็จรูป ซึ่งก็จะเก็บข้อ ข้อมูลตัวนี้นะคะไว้ในส่วนของงบแสดงฐานะการเงินเมื่อนะคะยังไม่ได้ขาย แต่เมื่อขายไปแล้วข้อมูลเหล่านี้นะคะจะถูกตัดมันเป็นต้นทุนขายนะคะ ซึ่งก็เป็นในกระบวนการของการขาย ต้นทุนขายก็จะถูกโอนเข้าไปอยู่ในส่วนของงบกำไรขาดทุน ส่วนสินค้าที่ยังไม่ได้ขาย ก็จะเก็บไว้ในรูปของสินค้าสำเร็จรูปอยู่ในงบแสดงฐานะทางการเงิน เส้นทางของต้นทุนการผลิตและต้นทุนประจำงวด เราจะเห็นว่าในส่วนของต้นทุนทั้งหมดของกิจการ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการผลิต และต้นทุนที่ไม่เกี่ยวข้องในการผลิตนะคะ เราจะเห็นว่าภาพนี้ในกรอบสีเขียวจะเป็นข้อมูลของต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบทางตรง ค่าแรงงานทางตรง และค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะ ในส่วนของวัตถุดิบทางตรงและค่าแรงงานทางตรงเนี่ยมันเป็นต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการผลิตโดยตรง เราจะเห็นว่าจะถูกจัดสรรไว้ในส่วนของงานระหว่างทำ แต่ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการผลิตเนี่ย มันจะมีลักษณะของการเกิดค่าใช้จ่ายหลายรูปแบบนะคะ มีทั้งแบบผันแปรและแบบคงที่นะคะ และแบบอื่นๆอีกนะคะ ในส่วนนี้ขอนำเสนอในส่วนของผันแปรและคงที่นะคะ ก็จะถูกจัดสรรเข้ามาสู่งานระหว่างทำนะคะ ตัวที่ผลิตเสร็จเรียบร้อยก็จะกลายเป็นสินค้าคงเหลือนะคะ หรือสินค้าสำเร็จรูป เมื่อขายออกไปนะคะ จะถูกจัดเป็นต้นทุนขายอยู่ในงบกำไรขาดทุน เราจะเห็นว่าวัตถุดิบที่ยังไม่ได้ผลิตและยังคงเหลืออยู่ ก็จะอยู่ในส่วนของหมวดสินค้าคงเหลืออยู่ในงบต้นทุนงบดุลนะคะ ขออภัย อยู่ในงบดุลนะคะ ส่วนสินค้าสำเร็จรูปเหมือนกันนะคะ ก็ตัวที่ยังไม่ได้ผลิตก็จะอยู่ในส่วนของสินค้าคงเหลืออยู่ในงบดุลเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็งานระหว่างทำด้วยนะคะงานระหว่างทำที่ยังค้างกระบวนการผลิตอยู่นะคะ ก็จะจัดอยู่ในหมวดของสินค้าคงเหลืออยู่ในงบดุลหรืองบแสดงฐานะการเงินเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของนะคะข้อมูลต้นทุนประจำงวด ต้นทุนงวดเวลาที่เรารู้จักกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการขาย ค่าใช้จ่ายบริหาร แล้วก็ค่าใช้จ่ายทางการเงิน ค่าใช้จ่ายเหล่านี้จะอยู่ในส่วนของงบกำไรขาดทุนนะคะ เราจะเห็นว่าสเต็ปของการคำนวณงบกำไรขาดทุนก็จะเป็นขายหักต้นทุนขายใช่ไหมคะ หักค่าใช้จ่ายในการขาย หักค่าใช้จ่ายในการบริหาร หักค่าใช้จ่ายทางการเงินก็จะได้ข้อมูลในส่วนของกำไรขาดทุนค่ะ ในส่วนของการบัญชีต้นทุนอุตสาหกรรม เรามีวิธีการบันทึกบัญชีอยู่ 2 รูปแบบนะคะ การบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือแบบต่อเนื่องและการบันทึกบัญชีสินค้าแบบสิ้นงวดนะคะ periodic กับแบบ perpetual inventory นะคะ ในการจัดทำงบการเงินของกิจการอุตสาหกรรมก็จะมีการจัดทำงบการเงินอยู่ทั้งหมดนะคะ 3 รายการด้วยกันนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นงบต้นทุนการผลิตนะคะ ตัวที่ 2 จะเป็นงบกำไรขาดทุน ตัวที่ 3 เป็นงบแสดงฐานะทางการเงิน งบต้นทุนการผลิตก็จะเป็นงบที่นำเสนอข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับวัตถุดิบ ค่าแรงงาน และค่าใช้จ่ายในการผลิต รวมถึงสินค้าที่ผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราโอนเข้าสู่กระบวนการผลิต แล้วก็สินค้า ที่ยังผลิตไม่เสร็จก็จะถูกตัดนะคะ เพื่อที่จะคำนวณหาต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จนะคะ ในส่วนของงบกำไรขาดทุนก็จะนำเสนอในส่วนของการขาย ต้นทุนของการขาย ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน แล้วก็หักในส่วนของค่าใช้จ่ายทางการเงิน นำเสนอข้อมูลกำไรขาดทุนของกิจการ และในส่วนที่ 3 ก็คืองบแสดงฐานะการเงิน งบนี้จะนำเสนอข้อมูลอยู่ 3 องค์ประกอบด้วยกัน ก็จะเป็นสินทรัพย์ หนี้สิน และส่วนของเจ้าของของกิจการนะคะ ในวันนี้ก็นำเสนอข้อมูลเพียงเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะคะ เรานำเสนอในส่วนของข้อมูลว่า กิจการอุตสาหกรรมต้องนำเสนองบการเงินอะไรบ้างนะคะ ก็ ครั้งหน้านะคะ เราก็จะนำเสนอในส่วนของรายละเอียดในเรื่องของการบันทึกบัญชีของบัญชีต้นทุนต่อไป ฝากทุกท่านติดตามนะคะ การนำเสนอข้อมูลของเราด้วยนะคะ คลิปดีๆของเราจะนำเสนอในช่อง YouTube ของเราเรื่อยๆ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ